สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอนประชุมโครงโลกนิติ กบกับบัวเกิดใกล้กันนา รสแห่งดอกบุปผาห่อนรู้ แมลงผู้อยู่คณนานับโยชน์ เชยซาบเกสรสู้ สอดสร้อยแสวงหา กบเกิดในสระใต้บัวบาน รือห่อนรู้รสมานหนึ่งน้อย ภุมราอยู่ไกลสถานนับโยชน์ก็ดี บินโบกมาค้อยค้อย เกลือกเคล้าเสาวคน